หนูต้องตัดเล็บนะ
ตัดครับแต่อันนี้ผมรอตัดที่นี่ทีเดียวเลย
อ๋อก็เลยไม่ตัด
ใช่ครับ
พี่แจนนัดไว้อะค่ะตอน 4 โมงจ้ะ
เดี๋ยวรอข้างนอกนะคะ เราไม่ต้องเกร็งนะ
ครับ อืม
ใหญ่โต ใหญ่ไหม
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เลือดออกเนาะ
ก็นิดนึงนะแต่ก็ใหญ่เนาะ
อืม
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง ของหนูนะที่หนูอักเสบพวกอย่างเงี้ยนะเกิดจากการคือหนูต้องคอยตัดความยาวออก ถ้าหนูไม่ตัดความยาวออกมันก็ทำให้ซอกเล็บหนูเป็นแผล
ครับ
เล็บมันมาบาดอยู่ด้านข้างเนาะ ถ้ามีหนังพวกอย่างนี้หนูก็จะต้องคอย แช่น้ำอุ่นล้อออก นะพวกอย่างเงี้ยอุปสรรคเลย
แล้วต้องทำดูแลอะไรต่อไหมครับ
หนูก็ต้องกั้นสำลีค่ะลูก
ทำทุกวันใช่ไหม
หนูต้องทำทุกวัน อันนี้ก็โล่งแล้วเนาะ
ครับ
โอเค